ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับสำหรับคลิปนี้มาเบิงควายงามทางตลาดสมเด็จนะครับเสาร์วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงเดี๋ยวชมคลิปนี้นะครับมักควายงามกำลังมีวางแผนที่จะเฮ็ดฟาร์มควายนะครับควายอนุรักษ์พันธุกรรมดีๆนะครับผมมื้อนี้พามาเบิงควายของคุณพ่อเพิ่นนะครับเพิ่นก็ขึ้นชื่อเรื่อง นำควายงามเข้ามาในตลาดนะครับแทบจะทุกตลาดนะครับร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้ควายงามทาง อำเภอโพชัยนะครับนำเสนอนะครับมื้อนี้นะครับเอานำส่งเข้าประกวดนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งราคาไปฟังรายละเอียดนำเพิ่นกันนะครับแม่ลูกนะครับมื้อนี้งามๆนะครับ เอานะครับ ไปถามคุณพ่อเพิ่นนะครับแม่ลูกเปิดร้านไม่ได้ครับพ่อ
แสนสองลูก
แสนสองนะครับ
ต่อได้อีก
ต่อรองได้นะครับผมลูกที่ใดเพิ่นครับนี่
ที่แรกครับ
ลูกแรกนะครับอันนี้ลูกตัวที่แรกนะครับลูกตัวผู้นะครับจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
มันได้ สี่เดือนกว่าว่าเต็มหาเดือนแล้ว
สี่เดือนกว่านะครับผมสี่เดือนกว่านะครับลูกพ่อใดครับหูได้ละเอียดป่ะ ลูกค้มตัวน้ำบานนี่เนาะ อ๋อลูกเจ้าสิงโตนะครับผมลูกเจ้า
ห้าแสน
สิงโตนะครับลูกเจ้าสิงโตนะครับ
สี่เดือนแล้วนี่
สี่เดือนนะครับแม่ผสมอีกไปพ่อ
เนี่ยผสมแล้วหาแสนเนี่ย
อ่าใส่หาแสนในท้องอ่าได้จักเดือนแล้วพ่อ
สี่เดือน
ใส่สี่เดือนด้วยกันนะครับเอานะครับ เอานะครับ แม่ขึ้นเร็วเนาะนะครับลูกกับสี่เดือนกว่านะครับแม่กับ
ห้าเดือนแล้ว
เอ่อลูกประมาณห้าเดือนนะครับแม่กับท้องได้ประมาณเกือบสี่เดือนนะพ่อเนาะ นะครับผมประกันท้องว่าพ่อแม่นี่
ประกันครับประกัน
ประกันท้องนะครับท้องที่ไหนครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองนะครับผมขอเบิ้งหน้าแม่เพิ่นจังหน่อยนะครับเอา นะครับเอาเบิ้งหน้าตรงจังหน่อยครับพี่น้อง
ครบหมด
นะครับล่ำเย้านะครับผม
อ่องนี้วัดตาแจ้มแจ้มจำ
เอาครับ เอาครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องนะครับผมเอาครับ เอาหน้าอกกับก้นกระทะงามดีนะพ่อเนาะเอาเป็นก้นกระทกดีนี่นะครับแสนสองราคาห้องนะครับแสนสองราคาห้องนะครับแม่สูงเท่าไหร่พ่อวัดมา ร้อยสี่ร้อยสี่สิบนะพ่อเนาะ อ่าร้อยสี่สิบบวกขึ้นนะครับเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่หกศูนย์
ห้าสี่หกศูนย์
ห้าห้าสี่
ห้าห้าสี่นะครับ
พ่อเสริมพ่อใช่
พอ พอเสริมพ่อใช่นะครับผมเอาครับบ้านคำเถามันพ่อพ่อ
พ่อเฒ่า
บ้านพ้นเถาบ้านพ้นเถานะครับผมอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาครับควายงามนะครับไผกำลังหาแม่พันธุ์แม่บอกนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อนะครับเอาเอาเบิ่งอีกแม่หนึ่งสวัสดีครับผมอันนี้ก็ที่เด็ดอีกนะครับแม่หนึ่งนะครับเอาที่เด็ดนะครับ เอานะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ เอาไลฟ์ไปไหนแล้วครับผมเปิดไว้
อยากได้สองแสนครับ
อยากได้สองแสนนะครับแม่นี่นะครับท้องไปครับผม
แล้วครับ
ท้องพอไดครับผม
เที่ยวหาแสนครับ
ท้องห้าแสนนะครับจักเดือนแล้วครับผม
ท้องสามเดือน
สามเดือนกว่านะครับผมเอาพี่น้องนะครับประกันท้องมาตัวนี้
ครับประกันครับ
วัดส่วนสูงมาเท่าไรครับ
ก็สี่ร้อยสี่สิบห้าเนี่ย
ร้อยสี่สิบห้านะครับเอาวัดร้อยส่วนสูงมาร้อยสี่สิบห้านะครับ เบิ่งช่วงขาหน้าลักษณะการยืนนะครับ
เบิ่งเอารถครับ
เอานะครับ ถ่ายให้เบิ่งชัดๆเลยนะครับพี่น้องผู้อยากได้ไปเลี้ยงล่ำยาวแน่นอนครับแม่นี่นะครับ เอาไปมัก ถ่ายยาวๆนะครับ หลังหนานะครับเอาถ่ายเปิดนะครับเอาถ่ายเปิดนะครับ ง่วงงามนะครับอยู่อำเภอไหนครับนี่
สัตขันครับ
สหสขันนะครับผสมพอเจ้าหาแสนไว้
ครับ
นะครับถือว่าเป็นพอพันธุ์ที่
เดี๋ยวมาตามพระเจ้านะครับ
อีก เร็วๆนี้นะครับที่เปิดตัวอยู่แล้วนะครับอยู่วิไลฟาร์มนะครับผม
แม่
ใครอยากได้น้ำเชื่อของเจ้าหาแสนตอนนี้นะครับมีบริการนะครับอีกบ่โดนนะครับวิไลฟาร์มที่เปิดตัวน้ำเชื่อเจ้าหาแสนนะครับผมได้ไปอยู่กับวิไลฟาร์มศูนย์ลีดมาตรฐานนะครับ ใครอยากเห็นผลงานเจ้าหาแสนในแต่ละหลายตัวนะครับ
กล้วยกับมาตะโพชัยพุ่นล่ะครับ
เอามาจากทางโพชัยนะครับผมเอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งหนึ่งสองห้า
หนึ่งหนึ่งสองห้านะครับผมราคาเปิดไว้
สองแสนครับ
สองแสนนะครับผม
ครับต่อรองคุยกันได้
ต่อรองได้นะครับอันนี้ราคาห้องครับพี่น้อง อ่ะ
บอกแค่เบอร์นี้หน่อยก็โทรไปเขาหัวเรื่อง
สองแสน
โอ้คือเสียเนี่ย โอ้คือเนาะ
<laughs> เอาครับขอบคุณหลายๆครับผม ไปครับผมเอาเอาเบิ่งแม่ลูกน้ำพ่อเพิ่นนะครับเนี่ยนะครับ นะครับควายงามนะครับหาแสนไปอยู่วิไลฟาร์มแล้วบัดนี้ยากแล้วพ่อบัดนี้
ยาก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 
ยากแล้วบัดนี้นะครับตรงนี้ผสมหลอดเออ
เครื่องด่านมันไปจัง
อ่ามันสิได้เสื่องหลอดด้วยบัดที่นี่ เอาครับอีกจักปีหนึงนี่ต้องถามหาใบหาหลอดแล้วหาแสน
ได้ได้มีใบแท้มีใบแท้
นะครับ อ่ามีมีใบมีหลอดแท้นะครับผม
เขาพี่ได้ท่านเนี่ย
เอาวิไลฟาร์มเอาครับขอบคุณหลายๆครับผม เอานะครับเอามาเบิ่งตัวนี้ดึงออกมานะครับไลฟ์ได้ตัวนี้ครับ อ๋ออันนี้เพิ่นไม่ได้ไทย <laughs> เพิ่นไปแล้วนะครับว่าเพิ่นเอารอดจังโดนนะครับเดี๋ยวกลับบ้านนะครับ แม่ลูกเจ้าบานแล้วครับพ่อนี่ อ๋อใช่ละเจ้าของมาหัน บ่เห็น <laughs> บ่เห็นเจ้าของนะครับ เอาไปเบิ่ง แม่สาวนะครับผม แม่เจ้าบาทแล้วพ่อแม่สาว
สามห้า
สามหมื่นห้านะครับเอาแม่ลูกเอ้ยแม่สาวนะครับมีตัวเดียวป่ะพ่ออันนี้ ครับสามสิบห้านะครับ จักเดือนแล้วพ่ออายุเพิ่น ประมาณปีหนึ่งแล้วพ่อสามสิบห้าส่วนสูงอยู่ ร้อยสามสิบบวกอยู่เนาะนะครับเอานะครับเป็นควายแม่สาวนะครับเอามาตัวเดียวพ่อเบอร์นี้ เบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดก็ครับ
หัวหน้า ศูนย์หกหนึ่ง
ได้ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง ขายกล้วยไปแจงเมีย
ครับ ศูนย์หกหนึ่ง
เอ่อหนึ่งสองสี่สี่
หนึ่งสองสี่สี่
แมน
ครับผมเอาเอามาอีกรอบนึงพ่อ
เก้าสองหกเก้าสอง
หกเก้าสองนะเอาศูนย์แปดได้ก่อน
ศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
กับหนึ่งอีก
หนึ่ง
กับสอง
สอง
สองแล้วก็สี่สี่
สองสี่สี่
เออหกเก้าสอง
เอา หกเก้าสองนะครับ
เท่าไรก็ร่วงไงเท่าไรก็ร่วงไงนี่
เอา <laughs> เอานะครับ
ราคาไหมครับ ราคาเท่าไรก่อน สามห้าสามห้า
เอาเบิ้ง นะครับควายสาวนะครับเอาเบิ้งควายแม่สาวของ น้องเพิ่นอีกสองตัวนะครับเจ้าบ่าวครับตัวนี้ สามหมื่นหกนะครับแม่สาวสามหมื่นหกอีกตัวหนึ่งนะครับ
โอแมนครับ
เอาโมแมนมีตัวเดียว นะครับสามหมื่นหกเบอร์ติดต่อเบอร์เดียวครับ ศูนย์เก้าสาม สี่เจ็ดสอง เจ็ดห้าศูนย์เก้านะครับผู้เสียนั่นผู้เสียนั่นก็ที โอ้อันนึกว่าผู้เสียไล่สิขายไปแต่งเมียหันดอก <laughs> อ๋อผู้นี้ เอาเอานะครับขอบคุณหลายๆครับผมนะครับง่วกับ เอ่อนะครับควายกับสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกอยู่นะครับเอาควายสาวนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้ง ได้ได้ครับผมเอาอุดหนุนเด้อครับพี่น้องนะครับเอาน้องเพิ่นอยากได้เมียนะครับเอาควายมาขายเพิ่นว่า <laughs> เอาขายควายแต่งเมียเนาะ เอาครับได้เมียไปขายเมียแต่งเอาขายเมียซื้อควายมาเลย <laughs> โอ้
ขายกล้วยแต่งเมียเนาะขายเมียแต่งกล้วยครับ
นะครับ เอาจักบาทแล้วครับแม่นี่
แสนเอ็ดครับ
ฮะ
สิบเอ็ดครับ
ห้องไว้แสนเอ็ดนะครับผสมพอได้ไว้
ผสม ห้าแสนครับ
เจ้าห้าแสนนะครับผมห้าแสนจักเดือนแล้ว อายุท้องเพิ่น
อายุท้องอยู่พอห้าเดือนหรือเปล่า
ห้าเดือนนะครับเบอร์ได้ครับเบอร์ติดต่อแต่มีผู้มักนำ เบอร์โทร
แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
เจ็ดเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดเจ็ดแปดเก้านะครับผมวัดส้นสูงมาเท่าไหร่ง้วแม่กล้วยแม่นี่
สี่สิบขึ้นครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับเอานะครับเบิ้งแม่ลูกน้ำพ่อเพิ่นพ่อเอาออกทางแดดนะพ่อ นะครับเอาออกทางแดดตั้งนะคุณครับ แม่ลูกพ่อพ่อฮึแม่อ๋อแม่แม่เดียวเอาครับพ่อเอาทางคุณก็ได้ครับเอาครับขออนุญาตด้วยครับพี่น้องนะครับให้เพิ่นเอาไปโล่งๆจังน้อยนะครับถ่ายได้สะดวกนะครับเห็นชัดเจนนะครับ เอาครับ โอ้แม่ใหญ่ครับพี่น้องผู้ใดกำลังหา แม่บอกเขาคอกเขาฟาร์มนะครับ เป็นอีกแม่หนึ่งนะครับมื้อนี้ตลาดสมเด็จมีแต่ของเด็ดๆนะครับสมซื่ออีหลีนะครับพี่น้องอะไรไปได้พ่อมองห้อง ครับ
เอาลงหน้าเพจเลยนะ
อ่าครับผมมื้อนี้ห้องไรไปได้ครับ
แสนแปดครับ
แสนแปดหมื่นนะครับเอาแสนแปดหมื่นนะครับแม่นี่ทองที่ใดครับนี่
ท้องแรกครับท้องแรก
ทองแรกแม่สาวทองแรกนะครับผมลำเง่า
ลูกเพชรอุดรครับลูกเพชรอุดร
อันนี้ลูกเพชรอุดรเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกเพชรอุดร
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับลูกเพชรอุดรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ท้องท้องห้าแสน
ทองเจ้าห้าแสนนะครับผมเป็นพอพันนะครับห้าแสนนะครับที่เด็ดแน่นอนนะครับกันฟังซื้อนี่นะครับเจ้าห้าแสนนะครับผลงานการันตีหลายๆสนามแกนแชมป์ทั้งพ้นท่องกับลูกห้าแสนด้วยพี่น้องนะครับ
โค้มโตเลยครับ
เอาครับโค้มโตนะครับผม
มีใบแต่ว่า
เอาต่อไปนี่สิได้ผสมหลอดแล้วเนาะไปอยู่วิไลฟาร์มแล้ว
เป็นโค้มโตกล้วยบ้านเพิ่นเลย
นะครับผมส่วนสูง เอาครับวัดมาเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสี่สี่ร้อยวัดดินร้อยสี่สิบสามวัดปูนร้อยสี่สิบห้า
เอาละครับร้อยสี่สิบห้าเลยนะครับตีร้อยสี่สิบห้านะครับแม่นี่ส่วนสูงแต่ว่า เอกลักษณ์ของเพิ่นคือล่ำเย่านะครับล่ำเย่าประกันไม่มีตำหนิเนาะพ่อ
มีตำหนิทุกอย่าง
เอาครับควายเชื่องดีนะครับผม
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมเจ็ดเดือน
ประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์เจ็ดเดือนนะครับท้องเจ้าห้าแสนนะครับการันตีแน่นอน
ครับ การันตี
รับประกันเอาเบอร์โทรนะพ่อ
ครับ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองห้าหก
สองสองห้าหก
สองห้าหก
สองห้าหก
ครับ
นะครับอีกรอบหนึ่งนะพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองห้าหก
สองสองห้าหก
สองห้าหก
สองห้าหกนะครับผม
หอยย่ากรมราชใส
ห้อยยากกำมะลาใสด้วยครับพี่น้องนะครับห้องไว้แสนแปดนะครับ ลูกเพชรอุดรนะครับเพิ่นว่านะครับลูกเพชรอุดรนะครับเบิ้งล่ำยาวๆนะครับ
ท้องท้องโยนแล้วท้อง
เอาครับทองโยแล้วด้วยครับพี่น้องนะครับทองโยแล้วลูกเจ้าห้าแสนนะครับผู้ใดหา แม่พันธุ์นะครับไปรุ่นเอานะครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่าง
นะครับลูกเพชรอุดรทองห้าแสนนะครับ ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สาวทองแรกพร้อมนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อให้มันหมานครับผม นะครับเบิ้ง อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ จะบานละพ่อแม่ลูก อยากได้หาหมื่นนะครับอ่าอยากได้หาหมื่น โคมนี่แสนสองนะครับเอาโคมนี่แสนสองครับพี่น้องนะครับโคมนี่แสนสอง นะครับลูกโต ผู้ให้แม่เนาะ เอานะครับ เอาลูกตัวผู้นะครับแสนสองนะครับลูกแรกป่ะครับพ่อ ลูกแรกนะครับโคมนี่เท่าไหร่ครับ
ได้ห้าหมื่น
อยากได้หาหมื่นลูกผู้ให้แม่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ครับโคมนี่หาหมื่นนะครับเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์หกสองหนึ่งเจ็ดเก้า
ศูนย์ ศูนย์หกสองหนึ่งแปดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า
ศูนย์หกสองหนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งสี่ห้าหก
หนึ่งสี่ห้าหกนะครับผมสองโคมนะครับอยู่อำเภอใดก็พ่อ
อำเภอสาสขันตำบลโนนศิลาเนี่ย
อ่านำตำบลโนนศิลาสหสขันนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่ผสมอีกไปนี่เหรอ
ผมเป็นของซื้อมาเด้อ
อ๋อซื้อมาบ่หูรายละเอียดเนาะนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อให้มันมันนะครับ อันนี้แม่ลูกนะของผู้ใดเนาะนี่ ใช่แล้วครับเจ้าของ ว่าอ๋อกำลังต่อรองกันอยู่นะครับ เอาเบิ่งแม่ลูกผูนะครับกำลังต่อรองกันอยู่ครับงามนะครับแม่ลูกผูนะครับเอาบ่ได้มาขายบ่พ่อมันนี่เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วลูก
โอ้ยหมานหมาน เอานะครับโอ้ยก็มาได้หรอมาได้หน่อยแท้ เอานะครับแม่ลูกเพิ่นห้องกันหลายมาได้เลยนี่ โอ้กำลังต่อกันอยู่นะครับบ่ทันได้แล้วครับพี่น้องนะครับ เอาเบิ่งนะครับ แม่ลูกนะครับงามๆนะครับโอ้มันนี่ควายเหลือหลายอยู่นะครับจะบาทแล้วครับพ่อแม่ลูก
มาคนเดียว
บ่รู้
หรือบ่มาไทยพ่อเด้นี่
ใส่ของพ่ออยู่ใส่
นี่เด้ของพ่อแม่งามๆแล้วเพิ่นอยู่นี่เด้
เอาก็บ่เอิ้นผมเนาะ บ่เห็นเจ้าของ <laughs> เอาหลายมาได้แล้วพ่อแม่กับลูก
แม่กับลูกเจ็ดสิบห้านี่
แม่กับลูกเจ็ดหมื่นห้านะครับ
เออลูกมันตกคุณลูกแม่เด้ลูกเถิกแม่ให้ลูกมันบ่
อ๋ออ๋อ ลูกแม่ลูกแม่ครับลูกแม่
แม่
ลูกแม่นะครับ
นั่นละ
เอาลูกแม่เจ็ดสิบห้านะครับเอา
เจ็ดสิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมอ้อมไปเบิ้งอ่าขออภัยครับพี่น้องไปเบิ้งลูกเพิ่นจังน้อยนะครับให้เบิ้งตัวลูกนี่นะครับลูก
ลูก
เจ็ดสิบห้านะครับแม่กับลูกนะครับราคาห้องลูกที่ไหนล่ะพ่อนี่
ลูกที่สองนี่ละ
อ่าลูกที่สองนะครับแม่บ้านได้ผสมอีกเนาะ
ว่านั่น
แม่ร้อยสี่สิบบวกอยู่
โอ้ยแม่มันท้องหกเดือนแล้วเด้
โอ้แม่ท้องหกเดือน
เออแต่ว่าเสื่องบักเบิ่มเท่าละเบิ่ม
แม่ท้องหกเดือนใส่ลูกมัน
เออ
ลูกจักเดือน
เออลูกก็ที่แปดเก้าเดือนนี่ละลูก
แปดเก้าเดือนเนาะ
อ่า
นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
แปดสามศูนย์แปด
แปดสามศูนย์แปด
เอาทายดีๆเลยพอจักหน่อยนะมันไม่ค่อยหน่อยตัวนี้มาอยู่นี่
นะครับเอา กล้วยหน่อยตัวนี้มันมาขวาง
นอกขวางนี่
มันเข่าเล็บได้ป่ะที่นี่เสียเข่าเล็บได้ป่ะเนี่ย เข่าคอพอดี เอานะครับ เบิ้ง
ไทยต้องเบิ่งแน่นั่น
ครับลูก ลูกประมาณเจ็ดแปดเดือนนะครับเอาแม่ท้อง ห้าหกเดือนนะครับท้องที่สามในท้องเนาะ
พ่อเก็บเดือนเราลูกสามสองสามเดือนนั่นละลูก
เอา
เอาลูกสามเดือนนะครับแม่ผสมจากเดือนก็แน่ดิ
หกเดือน
เอา ลูกสามเดือนแม่ก็จะผสมหกเดือน
พอมันหกเดือนแล้วนี่พอซื้อ
บ่
มันหกเดือนเราลูกมันเกิดได้สามเดือนเท่านี้
บ่ไง
ลูกมันได้สามเดือนแม่ก็
อืม <laughs> เอานะครับ แม่กับลูกนะครับ
ว่าทายคนไปขายน้ำดีเพียง
ใส่
นี่แล้วผมก็อยากไป
<laughs> เบิดแล้วบ่พ่อ อ๋อมาซื้อไปขายอ๋อนะครับ <coughs> เอานะครับ อันแม่สาวหน่อยเท่าไหร่
ของไผ่บนนี่ของไผ่
บ่หูรายละเอียดนะครับ
พ่อตัวนึงนี่นี่ตัวนึง
เอา ใส่ครับของพ่อ เอาเบิ่งแม่สาวหน่อยนี่เท่าไหร่ก็ครับ
สามหมื่นตัวนี้
สามหมื่น
เออ
นะครับแม่นี่สามหมื่นสาวหน่อยประมาณปี
ดีกว่านี่ละ
ปีกว่านะครับเอา
สองเดือนสามเดือน
เบอร์โทรอีกรอบนึงนะพ่อ
รอบศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
แปดสามศูนย์แปด
แปดสามศูนย์แปดนะครับเอา
พอประหยัดมาตราเขา
พอประหยัดนะครับแม่สาว
เออ
นะครับ เอา นะครับแม่สาวหน่อยเอาขอบคุณหลายครับพ่อเอาให้มันหมานด้วยครับ
มาสายแท้บาพาที่
เอาถ่ายงัวถ่าย
ว่าจะเตะออกจะได้ขายหมดแล้วเด้อ
<laughs> ถ่ายงัวกันแล้วครับ
โอ้ยบ่ได้เตะออกกล้องเลย
<laughs> เอาครับขายแล้วบ่ครับนี่แล้วกันแล้วบ่ ยังหลายไปไหนครับ โอ้เอาอวดอวกันไปพุ่นละมุลุมาตุ่มกันมาหุ่นมันแล้วอยู่ <laughs> เอาน้ำยองกันจนได้แล้วเบิ่งส่งนี่ <laughs> เอาเพิ่นห้องหลายไปไหนครับมองเพิ่นห้อง บ่โอ้งามจริงผมงามอยู่ในคมจังสิ <laughs> เอาไทยงามนะครับพี่น้อง เอาครับมาเบิ่งอยู่ท้ายรถครับพี่น้อง นะครับอันนี้คือกำลังสิขึ้นรถเมียบ้านแล้วนะครับ ก็เลยพามาเบิ่งนะครับ
เก้าพันหาครับ
แสดงว่าครับ
หมื่นเก้าพันหาตัวแม่
หมื่นเก้าพันหาตัวแม่นะครับเอา นะครับควายเผือกน้อยนะครับจักเดือนแล้วอายุเพิ่น
ว่าเจ็ดแปดเดือนแล้วครับ
เจ็ดแปดเดือนนะพี่น้องแต่ว่ากระทู้ขางามครับพี่น้องทู้ขาหนานะครับช่วงหน้าอกกว้าง
ไรไรไทยไม่เพิ่นเบิ่งแน่คือว่า
นะครับ เอาไล่ถ่ายมาเบิ่งนะครับ
แล้วเบิ่งแน่
เอาไล่ถ่ายมาเบิ่งจังหน่อยนะครับ เอาครับจักเดือนอายุประมาณ
เจ็ดแปดเดือนนี่นะครับ
เจ็ดแปดเดือนนี่เนาะนะครับเป็นควายเผือกน้อยนะครับเอาเผือกน้อยนะครับ เอานะครับไล่ออกมาเบิ่งหมื่นเก้าพันหาครับพี่น้องราคานี่นะครับอนาคตแม่พันธุ์แน่นอนนะครับหาควายเผือกน้อยนะครับ ตัวแม่นะครับเอาไปเลี้ยงเอาครับพี่น้องนะครับเอาประมาณแปดเดือนเก้าเดือนนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกแปดเก้าศูนย์
หกแปดเก้าศูนย์นะครับเอาครับหนังดีนะครับ เซียนควายงามเพิ่น ขัดมาบ่ต้องห่วงครับการันตีแน่นอนนะครับของบดีบ่คือรถเพิ่นว่านะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผมนะครับมีตัวเดียวมาครับมื้อนี้
มีหลายตัวอยู่ขายไปเนี่ยแล้ว
โอ้ขายไปแน่แล้วนะครับเอาพามาเบิ่งควายเผือกนะครับผู้อยากเลี้ยงควายเผือกเอาไปเลี้ยงไปขุนไป นะครับ พัฒนาเอานะครับราคานี่หมื่นกว่าบาทจับต้องได้แน่นอนนะครับผู้งบบ่หลายนะครับสิไปซื้อราคาหลักแสนคือเพิ่นงบบ่ฮอด นะครับ <laughs> เอา เอานะครับแม่สาวจักบาทแล้วครับพ่อนี่ สามหมื่นกว่าบาทนะครับแม่สาวนะครับสามหมื่นกว่านะครับ อันนี้เป็นควายเผือกนะครับเจ้าของเพิ่นกลับแล้ว ควายเผือก อันนี้ราคาเจ้าของเพิ่นซื้อไว้นะครับเมื่อบ้านแล้วก็ ฝากเพิ่นขนกลับให้นะครับ พาไปเบิ่ง นะครับ เอางัวก็หลายนะครับช่วง สายมาแดดเริ่มร้อนนะครับ เดี๋ยวเบิ่ง ควายงาม เอาของไผ่นอครับควายนี่ <laughs> หลายไปไหนแล้วครับ อ๋อเปิดไว้เบิ่งไว้ให้เพิ่น ครับเอาบ่เห็นเจ้าของครับพี่น้องน่าจะ เพิ่นผูกไว้บ่เห็นเจ้าของนะครับเอาบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเอาก็เบิ่ง งามๆนะครับ ก็ เปรียบเทียบเอานะครับ
นาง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 
ผูใหญ่ครับพี่น้อง ผู้ได้หาผูใหญ่ผูใหญ่ตัวจักบาทแล้วครับผมนี่พ่อผูใหญ่
ว่าผู้ใดผู้ครับ
อ๋อบ่เห็น เพิ่นห้องหลายไปไหนแล้วพ่อนี่
โอ้บ่บ่เห็นเจ้าของมันจักเดีย
อ๋อบ่เห็นเจ้าของจักเทื่อ <laughs> เอานะครับขอบคุณหลายครับพ่อ เอาถ่ายคลิปผมเห็นชาโลลี่นะครับพี่น้องเมืองควายจบแล้วก็ถ่ายคลิปกับผู้ใดติดตามนะครับอยากได้ นะครับผู้ชาโลเล่นะครับเอาพอพันได้เลยนะครับชาโลเล่ตัวนี้นะครับห้องหลายไปได้แล้วครับผม
ห้องผู้ใดบ่ครับ
อืม
อืมห้องข้าเจ้า
หาเจ้าของมาเห็น
ครับหาเจ้าของบ่เห็น
เจ้าของเสีย
เอาแม่สาวนี่ก็ไม่มีเจ้าของ
ไอ้ของกับผมนี่แหละครับ
อ๋อ ตัวไหนครับแม่สาวนี่ห้องหลายไปไหน
ห้าหมื่นกว่าครับ
ห้าสิบเท่าไรครับผม
ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดนะครับแม่สาวบ้านเดี๋ยวผสมเนาะ ห้าหมื่นเจ็ดนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
โอ้มันมันก็จำอะไรก็รอดเด้เดี๋ยว
เอานะครับเพิ่นเบิ่งเบอร์โทรให้อ่าบ่ทันได้ผสมนะครับส่วนสูงก็อยู่ร้อยสี่สิบห้าแน่นอนนะครับสีแดงนะครับเข้มนะครับ
โทษครับ ศูนย์แปดห้า
อ่า ศูนย์แปดห้า แปดสามสี่ ห้าเก้าสามเก้านะครับอยู่อำเภอใดครับผม
เพิ่มเมืองครับ
อยู่อำเภอเมืองนะครับกาฬสินธุ์
ครับ
นะครับผมอ่าขอบคุณหลายๆครับผมเหลือแม่เดียวนี่เนาะ เอานะครับมื้อนี้แม่สาวนะครับเอาถ่ายคลิปนะครับถ่ายพี่น้องในเบื้องจังน้อยนะครับผมกำลังหาไปเลี้ยงนะครับจังใดก็ นะครับฝากติดตามเฮาช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับงัว ทาง
พ่อแล้วมีอย่างไร
ใส่พ่อมาแม่
พ่อนั่น
ผมก็ว่าอยู่ผมถามหาเจ้าของอยู่
แม่น พ่อเจ๊กนี่หลังว่าพ่อเจ๊ก
เอางัวพอเจ็กนะครับ
เออบ้านน้ำมนต์เนี่ยเออ
เอาปู หน้ามนนะครับ บ เอาครับ
หกหมื่นห้าได้
หกหมื่นห้านะพ่อ หกสิบห้านะครับมันเล่นะครับอันนี้ผสมได้ไหมพ่อ
ครับ
ผสมเป็นไป
ครับนี้เดี๋ยวนี้เอามาเลยเออ
อ๋อมีเดี๋ยวนี้เอามาเลยเพิ่นว่านะครับ
เออเอามาเลย เอาเงินให้พ่อห้าร้อยพุ่นอ่ะ
เอานะครับ ประกันเสื่องเนาะ
ไอ้ ประกันเสริง
เอาครับเปิดไว้
หัวได้ปีเก้าเดือน
เอาปีเก้าเดือน
อ่า แมน
นะครับส่วนสูงก็อยู่
ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่เว้ยเนี่ย
ร้อยสี่สิบเกือบร้อยสี่สิบห้านะ
ฮอดอยู่ป่ะ เนาะฮอดแล้วเนี่ย
ร้อยสี่สิบนะครับประมาณร้อยสี่สิบเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
เจ็ดสามแปดเก้า
เจ็ดสามแปดเก้านะครับผม
เพิ่งให้พ่อดีๆนะลูกหัว
เอานะครับงัวอยู่พอจิกหน้ามน
มาดามอนมีผู้เดียวละ
นะครับแม่ลูกของพ่อบ้านนั่น
อันนี้เพิ่นขายกันแล้วนะลูก
อ๋อขายกันไรไปได้พ่อนี่
พ่อมีแม่แดงลูกเล่
อ๋อเอาไปเบิ้งลูกเล่ของพ่อเพิ่นนะครับเพิ่นขายไรไปได้แม่ลูก
แม่ลูกเขาขายกันแปดหมื่นสองบอก
แปดหมื่นสอง
แม่น
นะครับเอา
เดี๋ยวพ่อจะเปิดไว้ราคาเนี่ย
พอลี่นะครับผม
เออคันหัวพ่อนี่
เอาตัวนี้เท่าไรก็พ่อนี่
พ่อแม่นเดี๋ยวของ
เอาทางไหน
ตัวนี้ สามหมื่นห้าห้าร้อยพ่อซื้อแล้ว
สามหมื่นห้าห้าร้อยนะครับผมเอาผู้เล่ไปเลี้ยงไปขุนสามสิบห้าห้าร้อยนะครับผมของพอจิกนะครับเอาใส่อีกแล้วพ่อ
เดี๋ยว
แม่หนึ่ง
เลยลูกเล่ไปอยู่
อ๋อลูกเล่เอาผูกไว้ไกลกันเถอะ
ฮะ
ผูกไว้ไกลกันเถอะเขามาจีน้ำหาพ่อจากของ
มันให้เด็กน้อยขาย
<laughs> เอานะครับเบิ้ง
แล้วเขาท่านท่านท่านพ่อท่านยูทูบ
เอาเบิ้งลูกเล่นะครับ ตัวนี้บอกว่า
นี่นี่ของพ่อเจ๊ก
อ๋อมามาอยู่ไรมั้ง <laughs> โอ้ แม่ลูกเล่
หลังจะถอนเนี่ย
เอาไล่ไปได้แล้วพ่อ ห้องไล่ไปได้แล้วพ่อ
พ่อแปดหมื่นห้า
ห้องแปดหมื่นห้านะครับห้องแปดหมื่นห้า นะครับแม่ลูกผู นะครับผมเป็นมันเล่เนาะ มันเล่แปดหมื่นห้าลูกที่ไหนพ่อ
แปดหมื่นห้า
ลูกที่ไหน
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับเบอร์โทร
แมนตัวที่สามในท้อง
ครับเบอร์โทรไปได้ก็
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
เจ็ดสามแปดเก้า
เจ็ดสามแปดเก้านะครับผม
แปดหมื่นห้าเบิ้งลูกมันนะลูก
เอาครับแม่ผสมอีกไป
เมียผสมไม่ได้เลย
อ๋อผสมได้จักเดือนแล้ว
ผสมไม่แล้ว
ผสมอะไรแบบ
ผสมไม่สองเดือนกว่ากี่เขาสามเดือน
ผสมผสมบามันถึงผสมอย่าง
ผสมผสมเลขขึ้นกัน
ผสมเล่เนาะ
แมน
นะครับเอาขอบคุณหลายครับพ่อ
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็
นี่เบอร์นี่นี่
ใช่ครับ
ลงไปแน่มึง
อ๋อใส่
โอซิกนี่
อ๋อสีขาวนี่บ่
ครับผม
เอาใส่ได้ครับขาวโบดแม่นี่
เขาบดแม่นี่อยากได้ สี่สิบแปดครับอยากซื้อ
สี่สิบแปดราคาทองหรือราคาเนื้อ
อ่าราคาท้องครับ
ราคาทองนะครับจักเดือนเราทองเพิ่น
อ่าท้องสองเดือนครับ
สองเดือนคุ้มโตนะครับสี่สิบแปด
ครับผม
ทองไหนนี่สองหรือสาม
อ่าท้องสองครับ
ทองสองเนาะทองสองนะครับเอานะครับทองสอง นะครับ สูงอยู่ประมาณร้อย
อ่าร้อยสี่สิบอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับผม
เอาแม่นี่เลยครับ
แม่นี่ครับแม่นี่
อ๋อแม่นี่ไล่ไปเลยครับ
แม่แดงอยากได้หาสิบหาครับอยาก
แม่แดงอยากได้หาหมื่นหานะครับผสมไปครับแม่แดง
ครับผม โค้มโตได้เดือนหนึ่งครับตัวนี้
โค้มตัวได้เดือนหนึ่ง
ครับผมว่ามาทางเขาวง
นะครับผม ทองที่เท่าไรครับ
อ่าท้องที่สามครับตัวนี้
ทองที่สามนะครับเขาวงกาฬสินธุ์นะครับสองตัวดีนะ
สองตัวนี้ครับ
เอาครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามแปดหก
สามแปดหก
หนึ่งห้าห้าหนึ่งครับ
หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับศูนย์แปดสองสามแปดหกหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับผมเอาขอบคุณหลายครับผม
มาจากลุง
ใส่ครับพ่อเอามาครับผมแม่ลูกนะครับ
แม่ลูกสีแดงย่าง
แม่ลูกสีแดงนะครับหลายไปเลยพ่อ
ราคาบ่แพงหรอกครับว่าหาหมื่นหานั่น
เปิดไว้หามื่นหาเนาะพ่อเนาะ
เปิดไว้
ลูกผูให้แม่พ่อ
โอ้ครับ
ลูกผูนะครับลูกเตียวตัวที่ไหนพ่อ
ลูกโตที่ สองนี่แหละครับ
ลูกตัวที่สองนะครับลูกประมาณหกเดือนเนาะ ถึงปะประมาณ
ครับ หก
แม่แม่สมไป
ครับใส่สองเดือนแล้วครับ
แม่ทับได้สองเดือนคุ้มตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับผมโตครับ
เอาครับเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดเนาะครับผม
ตายบ่ลืมเบอร์โทรเบอร์โทรมาเนี่ยครับ
ใช่ละเบอร์โทรเอิญมาแม่
เบอร์โทรมีบ่เฮาเบอร์โทร อะ มาแม่กูเดี๋ยวเบอร์โทรแม่
เอานะครับเอาเอา นะครับศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เอามา
สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับอยู่อำเภอไหนครับผมนี่
อายุเท่าไหร่
สิบเก้าปีครับ
อ่าอยู่อยู่อำเภอไหนครับ
รวมมือหวยเพิงเขาถาม
เอาห้วยเพิงกาฬสินธุ์
ครับ
นะครับห้วยเพิงกาฬสินธุ์แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกอยู่
ออกช่องมา
นะครับร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ เอา
เจ้าก็มาออก
เอาพ่อมาขายสุนัขฟังราคาเป็นยังไงช่วงนี้ราคาเอา
ราคาก็
หลังโควิดนี่เป็นยังไง
โอ้ช่วงก่อนก็ดีอยู่ครับช่วงนี้ครับ พอปานกลางนี่ละ
อ๋อ ปกติพ่อเอามาจะคมมือนี่
มื่อนี้มาสามครับ
มือนี้เอามาสามเหลือคมเดียวนี่เนาะ
ครับผม
อ๋อถือว่าขายดีด้วยพ่อมือนี้ถือว่าขายดีนะครับ
ดีครับ
เอาครับให้มันหมานด้วยครับพ่อนะต่อๆไป
ครับ
นะครับเจอตักทักทายผมได้
ครับ
นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะครับผมนะครับอย่าลืมฝากเพจลูกข้าวเหนียวเซียวอีสาน
ครับ ครับผม
YouTube ลูกข้าวเหนียวเซียวอีสานนะครับ
ครับ
ยังไงก็นะครับฝากเขาไปรับชมนะครับถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ให้น้องให้ผู้วงการผู้เลี้ยงวัวเฮาได้เบิ่งน้ำกัน
ครับ
นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปซ้ำนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายครับผม
ครับผมครับครับครับ
สวัสดีครับ